สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูขวัญทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูขวัญอีกแล้วนะคะ ในวันพุธที่ 14 กรกฎาคม 2564 ค่ะเด็กๆคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราเรียนออนไลน์มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เด็กๆอยากมาโรงเรียนกันหรือยังคะ ครูคิดว่าเด็กๆหลายคนคงคิดถึงคุณครูและเพื่อนๆและอยากมาโรงเรียนกันแล้ว แต่สถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ เราเรียนออนไลน์กันไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะเด็กๆค่ะ เรื่องความปลอดภัยจากของมีคมและของแหลมนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าของมีคมและของแหลมมีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ เราไปทำกิจกรรมอะไรคะ เคลื่อนไหวและจังหวะเหมือนเช่นเคยค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ลุกขึ้นยืนเลยค่ะ แล้วก็ปรบมือพร้อมๆกันค่ะ เยี่ยมๆค่ะ เราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันเลยค่ะ
แขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงยื่นแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงลาลาลา ลาลาลา ลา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 ยื่นแขนทั้งสองออกไปจับไหล่ไว้ใส่ไหล่แรงแรงยื่นแขนทั้งสองออกไปจับไหล่ไว้ใส่ไหล่แรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวจับไหล่ไว้ใส่ไหล่แรงแรง ลาลาลา ลาลาลา ลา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 ยื่นแขนทั้งสองออกไปจับหัวไว้ใส่หัวแรงแรงยื่นแขนทั้งสองออกไปจับหัวไว้ใส่หัวแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวจับหัวไว้ใส่หัวแรงแรง ลาลาลา ลาลาลา ลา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 ยื่นแขนทั้งสองออกไปจับเขาไว้ใส่เข้าแรงแรงยื่นแขนทั้งสองออกไปจับเขาไว้ใส่เข้าแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวจับเขาไว้ใส่เข้าแรงแรงลาลาลา ลาลาลา ลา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 
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะเมื่อกี้เราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันแล้วใช่ไหมล่ะคะสนุกสนานกันหรือยังคะเด็กๆหลายคนคงจะทำตามนะคะแล้วก็การทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะทำให้ พัฒนากล้ามเนื้อของเราทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะเด็กๆเอาละค่ะในเมื่อเราทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะแล้ว เราจะมาเรียนรู้ เรื่องอะไรคะวันนี้ความปลอดภัยจากของมีคมและของแหลมนะคะวันนี้ครูขวัญก็จะมีตัวอย่างของมีคมและของแหลมที่เด็กๆไม่ควรเอามาใช้หรือเอามาเล่นนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ผู้ปกครอง นะคะเด็กๆคะ อย่างแรกนะคะที่ครูขวัญเอามาให้เด็กๆให้ดูนะคะ คืออะไรคะ อะไรเอ่ย คืออะไรคะเด็กๆมีดนั่นเองค่ะมีดนะคะเป็นของมีคมนะคะที่ใช้หั่นของไม่ว่าจะเป็นผักเนื้อหรือสิ่งของต่างๆนะคะ สิ่งเนี้ยมีดนะคะเด็กๆไม่ควรจะเอามาใช้เองโดยพละการควรจะอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะหรือว่าถ้าเด็กๆต้องการที่จะหั่นอะไรต้องให้ผู้ปกครองทำให้นะคะและที่สำคัญไม่เอามีดมาเล่นนะคะเพราะไม่ใช่ของเล่นค่ะอย่างต่อไปนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ อย่างต่อไป เป็นอะไรคะ เป็น อะไรลูกเป็นกรรไกรนะคะเป็นกรรไกรนะคะใช้สำหรับ ตัดกระดาษหรือตัดสิ่งของต่างๆนะคะเด็กๆเอามาเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเอามาเล่นหรือเอามาใช้เองอาจจะ ตัดเอามือตัวเองก็ได้นะคะเอาละค่ะสิ่งของต่อไปนะคะที่ครูขวัญเอามาให้ดูก็คือ อะไรคะคัตเตอร์คัตเตอร์ก็คือมีดเหมือนกันนะคะเราก็ไม่ควรที่จะเอามาเล่นนะคะหรือว่าถ้าเราต้องการใช้ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะหรือว่าให้ผู้ปกครองทำให้ก็ได้ค่ะ อย่างต่อไปนะคะเป็นอะไรคะเป็น มีดปอกผลไม้นะคะเป็นที่ปอกผลไม้นะคะเด็กๆด้านนี้นะคะก็จะมีคมเหมือนกันค่ะ เด็กๆไม่ควรเอามาปอกผลไม้เองนะคะถ้าเด็กๆจะรับประทานผลไม้ก็ควรจะให้ผู้ปกครอง ทำให้นะคะ อย่างต่อไป อะไรเอ่ยอะไรคะ ใครตอบครูขวัญได้บ้าง อันนี้เป็นกรรไกรตัดเล็บนะคะ เป็นที่ตัดเล็บนะคะ ใช้สำหรับตัดเล็บ แต่เราไม่ควรตัดเอง เพราะบางทีเราพลาดอาจจะโดนเนื้อได้นะคะ ต้องให้ผู้ปกครองตัดให้นะคะ เพราะเรายังเด็กอยู่ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปอะไรเอ่ย เล็กๆแหลมๆ อะไรคะ อะไรเอ่ย เข็มนะคะ เข็มไว้ทำอะไรลูก เข็มไว้เย็บผ้านะคะ เด็กๆเอามาเล่นได้ไหม ไม่ได้นะคะ ถ้าเอามาเล่นอาจจะตามมือได้ เพราะว่าปลายเข็มเนี่ยแหลมมากๆค่ะเด็กๆ อย่างต่อไปนะคะที่ครูขวัญจะเอามาให้ดู ก็คือ ไขควงนะคะ จริงๆแล้วไขควงอันเนี้ยไม่ได้คมนะคะ แต่มันแหลมอาจจะเป็นอันตรายต่อเด็กๆได้ถ้าเด็กๆเอามาเล่นนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ควรเอามาเล่นนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ของเล่นของเด็กนะ ถ้าเราเห็นเราก็ไม่ควรหยิบเอามาเล่นนะคะ อย่างต่อไปอะไรคะ อ้าว เป็นกรรไกรตัดกิ่งไม้ค่ะ เด็กๆเอามาเล่นได้ไหมคะ เอามาเล่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่ของเล่นของเด็ก ถ้าเด็กๆเอามาเล่น เผลองับนิ้วตัวเองทำยังไงคะ เผลอไปตัดนิ้วตัวเองทำยังไงคะ นิ้วขาดเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะ เห็นไหมล่ะคะ ของบางอย่างไม่ใช่ของเล่นนะคะ เป็นของใช้ที่ผู้ปกครองต้องทำให้เรานะ เหมือนมีดเนี่ย เหมือนเราต้องการที่จะปอกผลไม้ พ่อแม่หรือผู้ปกครองก็ต้องทำให้นะคะ ไม่ควรให้เด็กทำเอง เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ค่ะ นอกจากสิ่งของที่ครูขวัญเอามาให้ดูแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้างของมีคมและของแหลมนะคะ ก็ยังมีสิ่งของบางอย่างนะคะ อีก 2-3 อย่างนะคะ ที่ครูขวัญไม่สามารถเอามาตรงนี้ได้นะคะ มันอาจจะใหญ่เกินนะคะ แต่ครูขวัญก็มีภาพให้เด็กๆดูนะคะ เป็นของมีคมที่เด็กๆไม่ควรเล่นหรือไม่ควรไปจับมันนะคะ เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันเลยนะคะว่าคืออะไร
สำหรับของมีคมเพิ่มเติมนะคะก็คือ ช้อนส้อมพรวนดินนะคะ เด็กๆไม่ควรที่จะเอามาเล่นนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ เรามาดูอันต่อไปเลยนะคะว่าคืออะไร อันต่อไปนะคะก็คือจอบค่ะเด็กๆคะจอบเป็นของมีคมที่ใช้สำหรับขุดดินถากหญ้านะคะ เด็กๆเอามาเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเอามาเล่น อาจจะเกิดอันตราย หรือว่าโดนเกิดอะไรคะ บาดเจ็บขึ้นได้ค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เรามาดูอันต่อไปเลยนะคะว่าอะไรอีก สำหรับของมีคมอันต่อไปนะคะก็คือเสียมค่ะเด็กๆคะ เสียมไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ไว้ขุดดินค่ะ เด็กๆเอามาเล่นได้หรือเปล่า ไม่ได้ค่ะ ของเหล่านี้นะคะ เป็นของผู้ใหญ่เอาไว้ใช้งานนะคะ เด็กๆไม่ควรเอามาเล่นค่ะ ในเมื่อเราทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ของมีคมและของแหลมมีอะไรบ้างที่เป็นอันตรายต่อเด็กๆ เด็กๆก็ไม่ควรที่จะเอามาเล่นนะคะ หรือถ้าเราต้องการเอาใช้งาน เราต้องให้ผู้ใหญ่หยิบให้หรือว่าต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะสำหรับการบ้านเด็กดีวันนี้นะคะ ก็คือการเขียนพยัญชนะไทยนะคะ วันก่อนเราเขียนถึงตัวอะไรไปแล้วคะเด็กๆคะอ้าวใครจำได้บ้างคะ ถ้าจำไม่ได้เรามาทบทวนกันค่ะเด็กๆคะพร้อมๆกันนะคะกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอผู้หญิง ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ต่อจากนั้นคือตัวอะไรคะเด็กๆเราไปดูกันนะคะว่าเป็นตัวอะไร คือตัวอะไรคะ ตัวถัดไป ใช่แล้วล่ะค่ะเด็กๆคะฟอฝาค่ะ ฟอฝาเขียนแบบนี้นะคะ คล้ายๆผอผึ้งนะคะ แต่มีหางยาวๆค่ะ แล้วตัวต่อไปนะคะ ก็คือตัวพอพานนะคะ ตัวต่อไป คล้ายๆพอพานแต่มีหางคืออะไรคะฟอฟันค่ะ ต่อไปคือตัวอะไรคะเด็กๆพอสำเภาค่ะเราได้แล้วนะคะ4ตัววันนี้เรามาทบทวนนะคะ ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เก่งมากค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆเขียน 1 บรรทัด 4 ตัวอักษร 1 หน้ากระดาษนะคะ บรรทัดสุดท้ายเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อย ส่งให้ครูขวัญด้วยนะคะ การบ้านชิ้นต่อไปของครูขวัญนะคะ ก็จะให้เด็กๆนะคะ วาดรูปนะคะ สิ่งของแหลมคมที่มีอันตราย มาคนละหนึ่งอย่างค่ะ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามค่ะเด็กๆคะ เด็กๆพอที่จะวาดได้ไหมคะ ครูขวัญเชื่อว่าเด็กๆวาดได้แน่นอนค่ะ เพราะเด็กๆของครูขวัญเก่งทุกคนค่ะ การบ้านของครูขวัญมีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ